รัสเซียกำลังเพิ่มความพยายามไม่เพียงแค่ในการดูแลรักษาเท่านั้น แต่ยังขยายฝูงบินเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์และพิสัยไกลอีกด้วย เครื่องบินทางยุทธศาสตร์สำคัญพร้อมทำสงครามฤดูร้อน Tu เก้าสิบห้า MS Tu หนึ่งหกศูนย์ Tu สองสอง M สาม เตรียมการพร้อมแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับสงครามฤดูร้อนของรัสเซียเริ่มเปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบอีกแล้วนะครับหลังจากที่รัสเซียนี่แหละครับสะสมกำลังมาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาแล้วนะครับผ่านการเจรจาของทรัมป์และทีมงานที่สงครามนั้นเกือบจะยุติลงได้เลยนะครับ ถ้าเผื่อประเทศยูเครนนี่แหละครับกลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นอาณานิคมเหมือนที่เกิดขึ้นกับเบลารุสนั่นหมายความว่าอาจจะมีรัฐบาลที่รัสเซียหนุนหลังควบคุมยูเครนบริหารยูเครนวันนั้นเป้าหมายต่อไปถ้าเผื่อสามารถยึดยูเครนได้นะครับเป้าหมายต่อไปนั่นก็หมายถึงยุโรปตามแผนการเดิมที่ไม่ต้องปิดบังอีกแล้วล่ะครับของปูตินเพราะว่าปัจจุบันนั้นรัสเซียนั้นก็นำกำลังทหารไปประจำการ ที่ชายแดนของอ่าที่ผ่านการเกณฑ์ทหารและที่รับสมัครนี่แหละครับเข้ามาวางกำลังตามแนวชายแดนตั้งแต่โน่นเลยครับไกลสุดจน ทางขั้วโลกเหนือฟินแลนด์นี่แหละครับเลื่อยและมาลงมา ตามเขตด้านตะวันตกของรัสเซียนะครับรัสเวียลิทัวเนีย นะครับเอสโตเนียจนถึงเบลารุสเลยนะครับเพราะว่ามีภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันชัดเจน ในเรื่องของการสะสมกำลังดังกล่าวขณะเดียวกันรัสเซียเนี่ยนะครับก็ประกาศซ้อมรบครั้งใหญ่ในพื้นที่เบลารุสซึ่งก็กำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่เดือนต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่ามีกำลังทหารและก็อาวุธยุทโธปกรณ์ประการ ทหารและก็อาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมากอยู่ใกล้ชายแดนของยุโรปซึ่งมันก็จะติดกับโปแลนด์นะครับท่านผู้ฟังครับติดโปแลนด์ติดลัตเวียลิทัวเนียแถวนี้ขึ้นไปเนี่ยแหละครับมันเป็นมันกลายเป็นกำลังทหารรัสเซียมาวางกำลังในพื้นที่แถบนี้พร้อมที่จะยึดยุโรปก้าวข้ามพรมแดนยุโรปได้เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเผื่อสัญญาณชัดเจนเกิดขึ้นจากปูตินประวัติแนวทางลักษณะแบบนี้นี่เลยครับในการบุกยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียก็บอกว่ามาซ้อมรบที่เบลารุสนี่แหละครับขณะเดียวกันซ้อมรบไม่ทันไรก็ก้าวข้ามพรมแดนยูเครนหวังที่จะยึดกรุงเคียฟ ท่านผู้ฟังครับก่อนที่ความต้องการของปูตินมันจะสำลิดผลผ่านการสนับสนุนของทรัมป์เพราะว่าปูตินเองก็รู้ดีนะครับว่าถ้าเผื่อไม่ได้รับการสนับสนุนจากทรัมป์เนี่ยไม่มีทางที่เขาจะบรรลุความสำเร็จในเรื่องของการยึดดินแดนได้แต่ดูเหมือนว่าทรัมป์เนี่ยนะครับคิดได้เพราะว่า ดูเหมือนว่าพักหลังๆเนี่ยทรัมป์เริ่มคิดได้นะครับว่ากำลังถูกปูตินหลอกใช้ผ่านผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่ปูตินจะยิบหยิบยื่นให้เป็นเหยื่อล่อในการเจรจาแต่ละครั้งจนในที่สุดปูตินนั้นก็เปลี่ยนเกมกระทันหันหลังวันฉลองวันชาติ เก้า พฤษภาคม เมื่อสีเจิ้นผิงนี่แหละครับเดินทางมาร่วมฉลองวันชาติ วันแห่งชัยชนะ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ความสนิทสนมความแนบแน่นอย่างใกล้ชิดผ่านโต๊ะน้ำชาขนมปังเตาผิงนี่แหละครับพร้อมการลงนามในเรื่องของสัญญาเป็นหุ้นส่วนกันนี่แหละครับทำให้ท่าทีปูตินปรากฏเด่นชัดยิ่งกว่าชัดในปัจจุบันพร้อม
非常感谢，感谢您抽出时间来到莫斯科。целый день работы
ผลักการ
前
พร้อมกับผลัก
前面还有一一整天的工作。
ดัน การเจรจาสันติภาพออกจากอกของทรัมป์
Очень содержательная беседа. 昨天我们进行了内容非常丰富的交谈。
กันอเมริกาออกจากนอกวงของการเจรจากลายเป็น
всего самого доброго. 祝您一切顺利，一切愉快，
อเมริกานั้นจะกลายเป็นคนนอกพร้อมปรับระดับการเจรจาเป็นระดับเจ้า
也祝您生日快乐。
我也是同样的。
หน้าที่ระดับล่างนั่นหมายความว่าแนวทางการเจรจามันเริ่มต้นจากศูนย์ขึ้นมาใหม่
祝贺这一次的胜利。
อำนาจการเจรจาที่จะสำเร็จนั้นดูเหมือนว่ามันห่างไกลไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อใช้ระดับผู้แทนเจรจาระดับล่างนี่แหละครับพร้อมประกาศความต้องการยึดดินแดนกันชนเพิ่มเติมอีกสามแคว้นนั่นก็คือคาคีฟซูมี
我们之间的会谈。期待呢我们在后面。
และเซอร์นิกอฟนะครับส่วนสวนทางกับความต้องการของทรัมป์และยุโรปแบบไม่ต้องเกรงใจอะไรกันอีกแล้วล่ะครับการพูดคุยทางโทรศัพท์กับทรัมป์ครั้งที่สามกว่าสองชั่วโมงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา มองสีหน้าแววตาของทรัมป์ออกชัดเจนเลยนะครับว่าเขาไม่มีความหมายกับปูตินเลยแหละครับทำให้อเมริกานั้นเริ่มหันหน้าเข้าหา ยุโรปตะวันตกมากขึ้นด้วยการ มีสัญญาณการเข้าร่วมประชุม จี เจ็ด และก็เริ่มนะครับขยับ เข้าหาและรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกาเนี่ยแหละครับมีการพูดถึงรัสเซียในด้านลบมากขึ้นโดยเฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศมาโกลูมิโอนี่แหละครับแสดงความชัดเจนมากที่สุดในการที่พูดถึงรัสเซียแนวในแนวทางที่เป็นด้านลบ ท่านผู้ฟังครับสงครามฤดูร้อนที่มีการโจมตีขนาดใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้นี่เองเช้าวันที่สองอ่าเช้าวันเสาร์ที่เช้าวันเสาร์นี่เลยครับโดยมีรายงานนะครับว่ามีขีปนาวุธมากกว่าเจ็ดสิบลูกนะครับพร้อมกับโดรนหลายร้อยลำซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการโจมตีขนาดใหญ่ด้วยเครื่องบินทางยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญอย่างเช่น Tu เก้าสิบห้า MS Tu หนึ่งหกศูนย์ Tu สองสิบสอง M สาม นี่แหละครับซึ่งมีความเข้มข้นจะมีความเข้มข้นเหมือนปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ปริมาณการโจมตีมันลดลงอย่างมากตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาอันเนื่องมาจากว่ารัสเซียเนี่ยนะครับได้หยุดการโจมตีอันเนื่องมาจากเพื่อต้องการที่จะซ่อมแซม และก็อัปเกรดเครื่องบินต่างๆเหล่านี้หลังจากที่มีการใช้งานหลังหนักเพราะว่ามันมีรายงานเอกสารลับเอกสารที่หลุดออกมาตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคมแล้วนะครับว่ารัสเซียได้มีการเตรียมการและก็อัปเกรดมากพอสมควรและกำลัง กำลังอาจจะเริ่มออกปฏิบัติการโจมตียูเครนต่อไปในไม่ช้านี้หลังจากที่ยุติการโจมตีมาหลายเดือนตามรายงานเอกสารลับที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับมันระบุนะครับว่า มันระบุถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสถานะของเครื่องบินสำคัญสำคัญต่างๆทั้งตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ตู หนึ่งหกศูนย์ ตู สองสอง เอ็ม สาม นี่แหละครับและยังมีรายละเอียดโรงงานเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการยกเครื่องกิจกรรมในการอัปเกรดการผลิตในปัจจุบันและต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการอัปเกรดต่างๆเครื่องบินต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะเดือนมีนาคมนี่นะครับที่ผ่านมานั้นโรงงานผลิตอวกาศหลักสองแห่งของรัสเซียได้รับสัญญาในการซ่อมบำรุงเครื่องบินทิ้งระเบิดตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส ซึ่งมันก็ได้แก่โรงงานซ่อมเครื่องบินแห่งที่ สามหกศูนย์ ที่ลิยาซานนะครับและก็ศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการบินทากันร็อกท่านผู้ฟังครับค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเครื่องบินทิ้งระเบิดสมัยสงครามเย็นนั้นมันก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ละสถานที่อย่างเช่นในเมืองลิยาซานนี่แหละครับราคาที่ประเมินไว้สำหรับเครื่องบินสามลำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหกหก ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่เมืองตากันล็อกนี่นะครับมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำรวมหกลำมานี่แหละครับมันก็จะงบประมาณที่ใช้ในการอัปเกรดประมาณ สามร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐและทั้งสองโรงงานนั้นมันก็ตั้งอยู่ห่างชายแดนยูเครนเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกันโรงงานการบินที่คาซานเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์หลักของรัสเซียตู หนึ่งหกศูนย์ และขณะนี้ก็กำลังดำเนินการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดตู หนึ่งหกศูนย์ จำนวนถึงเจ็ดลำซึ่งเครื่องบินแต่ละลำนั้นอยู่ระหว่างการ จัดการการผลิตการซ่อมบำรุงอย่างชัดเจนแสดงให้เห็นนะครับว่ามันมีการติดตามฝูงบินต่างๆเหล่านี้อย่างใกล้ชิดเพื่อหวังผลในการนำมาใช้งานในอนาคตต่อไป นอกจากนี้แล้วนะครับโรงงานแห่งนี้ยังได้รับการปรับปรุงเครื่องบินทิ้งระเบิดตู สองสอง เอ็ม สาม ด้วยโดยได้รับการยืนยันนะครับว่าเครื่องบินลำหนึ่งครับซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบการบินนั่นหมายความว่ามันจะพร้อมที่จะปฏิบัติการขณะที่ตู สองสอง เอ็ม สาม อีกสองลำนั้นกำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุง นั่นหมายความว่ารัสเซียจะเริ่มหันมาใช้เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ต่างๆเหล่านี้โจมตียูเครนต่อไปสำหรับสงครามฤดูร้อนที่จะมากขึ้นที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันและดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวของยูเครนนั้นมันก็สอดคล้องกับการโจมตีที่จะเพิ่มมากขึ้นของรัสเซียเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่า ระบบป้องกันภัยอากาศอย่างเช่น Patriot ไอริส ที นี่แหละครับได้ถูกนำเข้ามาเพิ่มเติมและเสริมระบบป้องกันที่มีอยู่การโจมตีของโดรนยูเครนในปัจจุบันที่เพิ่มมากขึ้นและก็เน้นโจมตีที่โรงงานที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตอุปกรณ์ทางทหารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางทหารต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันเกิดขึ้นถี่มากและแทบทุกวันในปัจจุบันเพื่อลดทอนประสิทธิภาพการผลิตอาวุธของรัสเซียเพื่อจำกัดการโจมตีของรัสเซียให้ได้มากที่สุดสถานการณ์ฤดูร้อนต่อจากนี้ไปนี่แหละครับเราจะเห็นความเข้มข้นของการโจมตีของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์มากขึ้นเห็นตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส โผล่มากขึ้นตู สองสอง เอ็ม สาม ตู หกสิบ ก็จะมีกิจกรรมทางอากาศมากขึ้นเพราะว่าหลังจากที่มีการนำเครื่องบินต่างๆเหล่านี้มาซ่อมบำรุงจนขีดความสามารถมันพร้อมจัดปฏิบัติการได้แล้วนั่นหมายความว่านับจากนี้เป็นโตไปนี่แหละครับสงครามฤดูร้อนที่มันเริ่มต้นขึ้นเราจะเห็นปฏิบัติการทางอากาศจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์โจมตีถล่มกรุงเคียฟมากขึ้นและรวมถึงแคว้นต่างๆของยูเครน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ